ในช่วงเวลาที่เลวร้ายเราก็ยังเจอข่าวดีอยู่ครับ คือเมื่อกี้เรา ระหว่างที่เรากำลังถ่ายคลิปลง YouTube นะครับผมก็คือคลิปเนี้ยซึ่งเราอัปโหลดลง YouTube ไปแล้วนะครับ เนี่ยผู้ชายคนนี้ที่ใส่เสื้อสีครีมเนี่ย ก็คืออยู่ดีๆเขาเดินมาหาผมแล้วก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวขยับรถให้หน่อยนะครับ มีแท็กซี่จะเข้า ผมก็เลยบอกเออพี่ผมขอแป๊บหนึ่งสองนาทีเขาบอกขยับนิดนึงพี่ ผมก็เลยบอก ผมขอดีๆแล้วนะสองนาที แล้วอยู่ดีๆเขาบอกรถแท็กซี่เอองั้นชนแบบประมาณให้ชนผมเลย ตอนคือผมพูดว่าเออผมขอดีๆแล้วนะ ผมพูดดีๆแล้วนะ ถ้าให้ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปแค่สองนาทีเนี่ย รอไม่ได้ก็ แล้วแต่คุณครับ ผมก็ผู้ชายคนนี้เขาก็บอกแท็กซี่ว่าเอองั้นชนไปเลย ไม่ต้องสนใจชนไปเลย แต่สรุปแท็กซี่ที่เขาเข้ามาจอดเขาก็ไม่ชนผมนะครับ มีไอ้ผู้ชายคนนี้ที่มันจะประชดใส่ผมเนี่ย ตอนแรกผมก็กะจะโวยวายอยู่แล้วว่า พวกคุณจ่ายส่วยกันเหรอถึงจองที่จอดกันเนี่ย มันเป็นที่สาธารณะผมมาก่อนนะ แต่ผมก็ไม่โวยวายครับ เอาเวลามาทำมาหากินดีกว่า ซึ่งนี่คือข่าวร้ายที่ผมเจอนะครับ แล้วก็ข่าวดีก็คือตอนเนี้ย ฝนตก คือผมติดฝนอยู่ตรงใต้สะพานตรงห้างแพลตินัมนะครับผม แล้วทีเนี้ยลูกค้าก็เรียกงานแกร็บไบค์แกร็บวินผม แต่ปรากฏว่าฝนตกลูกค้าไปไม่ได้ ลูกค้าก็เลยต้องกดยกเลิก ซึ่งการกดยกเลิกของลูกค้ามันทำให้ผมได้เงินค่าชดเชยสิบบาทด้วยครับ ก็เท่ากับว่าผมได้เงินฟรีๆสิบบาทโดยที่ไม่ต้องวิ่งงานนี่แหละครับ ในช่วงเวลาร้ายๆมันก็จะเจอข่าวดีเสมอ หรือเขาอาจจะเรียกกันว่าฟ้าหลังฝนนั่นเอง